ตาสว่าง
ท่านผู้ชมครับอย่างที่เรียนท่านผู้ชมไว้แล้วนะครับว่าวันนี้ในรายการตาสว่างนั้นเราจะคุยกันเรื่องความสวยความงามจริงๆแล้วเหมือนกับเรื่องที่เอ๊ะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแต่จริงๆเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตทั้งหมดที่เราทำที่เราแต่งตัวที่เราแต่งหน้าที่เราทำผมที่เราทำอะไรทุกอย่างในชีวิตส่วนหนึ่งก็เพื่อความสวยความงามวันนี้ เรามีความภาคภูมิใจว่าแพทย์ไทยได้สร้างนวัตกรรมใหม่ที่เป็นความตื่นตาตื่นใจในการทำให้มนุษย์ดูดีขึ้นสร้างความมั่นใจให้กับคนบางคนให้กับเกิดความรู้สึกในการออกไปเผชิญชีวิตอย่างมีความสุขได้ขอต้อนรับนายกสมาคมศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าแห่งประเทศไทยคุณหมอชลธิศสินรัชตานันท์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ที่ผมบอกตื่นตาตื่นใจเนี่ยผมเกริ่นให้ท่านผู้ชมฟังก่อนว่ากลไกในการเสริมความงามเช่นเสริมจมูกเนี่ยมันก็มีมานานแล้วได้ยินมานานแล้วนะฮะแต่วันนี้แพทย์ไทยใช้
ครับ
ไขมันจากร่างกายของคนป่วยเองคนไข้เองไม่ใช่คนป่วยนะ
คนไข้
ของเราเองเนี่ย
มาเสริม
กลับมาเสริมจมูกเราไม่ต้องเป็นสิ่งแปลกปลอมใด
อ๋อ เข้าใจแล้วที่ชวนอ้นมาวันนี้ก็เรื่องจมูกว่างั้น
ๆครับ
คือจมูกว้าวก็เลยอยากให้ฟังคุณหมอ ใช่ไหม
ใครพูดใครทำไมต้องไปพูดคำนั้นกับอ้น
ไม่คือมันต้องรับรู้ด้วยตัวเองไง คือว่างงอยู่ตั้งนานว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นเป็นอ้น อ๋อ ดั้งว้าวต้องมาฟังนวัตกรรมใหม่นี้ไง
<laughs> ในใจอ้นไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นมันเป็นคนอื่นมาพูดถูกปะ
อ๋อ ไม่ได้รู้สึกว่าว้าวนะ ก็ยังหายใจคล่องอยู่นะ
อ่าโอเค
ไม่ได้ขัดเลย เฮ้อ
โอเคคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยครับนวัตกรรมนี้มันยังไม่เคยมีชาติไหนเขาทำได้มาก่อนใช่ไหมฮะ
คือคือเรื่องการทำศัลยกรรมตกแต่งจมูกนะฮะเอาจมูกอย่างเดียวก่อนนี่มันในประเทศไทยมันมีมากว่าห้าสิบปีแล้วครับ
ครับ ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้วัสดุ
ฮะ
ซึ่งเอ่อ เป็นของภายนอกร่างกาย
ครับที่ผมคุ้นๆกับซิลิโคนอะไรอย่างนี้นะ
ก็คือ ซิลิโคนก็ก็ก็ตัวอย่างอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ
ฮะฮะอันที่คุณหมอถือเนี่ยนะฮะ
นะครับก็มีตั้งหลายชนิดหลายแบบมีตั้งแต่เป็นเป็นแท่งเป็น
อะไรแท่งๆนี่ใช่เหรอฮะคุณหมอ
โอ้ทั้งที่คืออะไรคะ
แท่งแล้วเราเราก็มานั่งเหลาเหลาเหลานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องดู
ครับ
อ๋อนี่นี่คือซิลิโคนแท่งนะฮะ
อ๋อเหลาจนเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่ไม่อันนี้มันสำเร็จรูปอันนี้สำเร็จรูป
อันนี้เป็นแท่งมา
อันนี้เป็นแท่งมา
แล้วเหลาออกไปจนเหลือเป็น อย่างนี้เหรอฮะเป็นอันๆครับ
ฮะก็ก็อาจจะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าพวกนี้เป็นพวกสำเร็จรูป
ครับ
นะครับสำเร็จรูปมาแล้ว
อืม
อ่าแล้วบอกไม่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 แต่งแล้วเอาไปวางทำไมอ้น
ก็เผื่อว่า ก็เผื่อว่าวันหนึ่งว่าจะเออว่า
พอดี
สวยปะคะ
<laughs>
คุณหมอ
ห้าสิบปีมาแล้วที่มนุษย์ทำอย่างนี้กันมา
ครับของเราทำมาแล้วนะครับพวกครูบาอาจารย์ทำกันมาก่อนแล้ว
ฮะแล้ว ครับ
ทีนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นว่าทำแล้วเนี่ยมันก็มีเอ่ออาจจะมีการทะลุที่ปลายหรือทะลุในรูจมูก
อ๋อ อ่า
หรือเกิดการอักเสบหรืออะไรจำเป็นต้องถอดออก
ครับ
ซึ่งอาจจะถอดออกแล้วมันก็อาจจะเกิดเป็นแผลหรือเกิดเป็นแผลเป็นอะไรตรงเนี้ย
ฮะ
แล้วก็อีกอย่าง
เห็นบอกคุณหมอถอดมานักต่อนักเลยเหรอครับ
ก็อันนี้เป็นแค่บางส่วนซึ่งผมถอดมา
ฮะคุณหมอเอามาอวดด้วย
ไม่ไม่ใช่อวดคือคือ
ท่านผู้ชม ที่ท่านเห็นนี่นะฮะคุณหมอเก็บเป็นเหมือน souvenir เนี่ยนะฮะ
เอ่อคือเก็บเก็บเก็บเล่นๆนะเก็บ
นี่คือดั้งจมูกที่
เก็บ
เล่นๆ
ออก
เล่น
เก็บเล่นๆบางส่วนนะฮะ
บางส่วนเหรอฮะ
ๆนี่แค่บางเหรอคะ
นี่คือดั้งจมูกที่ออกมาจากคนป่วยที่ไปรับการรักษา
อืม อันนี้
แก้ไขเหรอฮะ
แก้ไขให้ใช่ไหมคะ
ครับครับไม่ใช่ไม่ใช่คนป่วยนะคนที่มาละ
อ๋อไม่ใช่คนป่วยใช่คนธรรมดา
คนไข้
คนธรรมดารับบริการ
นี่ออกมาจากจมูกของคนเป็นร้อยเลยนะเนี่ย
คุณหมอคะแล้วแล้วคุณหมอแก้ขนาดนี้คือหนูเข้าใจถ้าสมมติว่ามาถึงแล้วทำกับคุณหมอเลยโอเคไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้ามาแล้วให้แก้อย่างเงี้ยคุณหมอไม่เบื่อมั้งเหรอคะเหมือนแบบรู้สึกอยากจะจื้อปากแบบว่า เฮ้ยแล้วก็มองบนโอ้แก้อีกแล้ว
มันมันมันไม่เบื่อเพราะว่าเราเห็นแล้วก็มันเช่นสมมติมันทะลุอย่างเงี้ยนะ หรือว่ามันแหลมใกล้ทะลุหรือว่ามีปัญหาเนี่ยเรามันไม่เบื่ออยากจะช่วยเขา
อ๋อเราสงสารเขาเนาะ
หาเมื่อสิบกว่าปีก่อนเราก็คิดแล้วว่าเอ๊ะทำไงดี เมื่อยี่สิบปีที่แล้วก็ดึงออกไปเฉยๆอย่างนี้แหละ
อืมอืม
อาย
เออ พอดึงเสร็จปุ๊บ
ดึงออกไปเฉยๆแปลว่าอะไรฮะเจาะรูแล้วดึงเลย
มันมันมันทะลุแล้วอ่ามันจะทะลุหรือว่าก็เอางั้นถอดนะครับถอดออก
มันหลุดอ๋อมันทะลุแล้ว
ด้วยความที่เรายังประสบการณ์ยังไม่มาก
ครับ
พอเสร็จแล้วผ่านไปอีกสักสองสามเดือนเอ้ามันจมูกมัน บุบมัน
อักเสบอะไรเงี้ยอ๋อมันบุบลงไป
บี้มันมันอ่าฮามันเป็นแผลเป็นไป
ฮะ
พอหลายๆปีเข้าเราก็ต้องมานั่งคิดอย่างที่คุณสัญญาถามเมื่อกี้ว่าทำไมถึงคิดเรื่องจะมาทำ
ฮะ
นวัตกรรมอันนี้
ครับ
วันหนึ่งเราก็ คิดว่าเอ๊ะมันถ้ามันปล่อยอย่างนี้มันจะต้องเอาออกแล้วมันต้องมีอะไรเข้าไปแทน
ใช่
อืม
จะเอาไอ้ตัวนู้นออกเอาไอ้ตัวใหม่ใส่มันก็คงไม่
ไม่ได้
ไม่ดี
ฮะ
ดีก็อาจจะดีแค่ครึ่งเดียว
ฮะมันจะมีอะไรดีที่สุดได้เอา
ก็ หากก็เอาว่าเอาละเอาชิ้นส่วนในร่างกายแล้วกัน อาจจะเอาจากกระดูกอ่อน
สมัยก่อนที่ว่าซี่โครงเอาไปทำ
อ่าเขาเรียกซี่โครงบุญมาเนาะ
ซี่โครงบุญมา
เจ้าบุญ
อ่า
อ่าอ่า
มา
อ่าจริงๆไม่เคยได้ยินเพลงเหรอ
มีมีแต่ เออ
อะไรดั้งโด่งๆซี่โครงของใครอะไรไม่เคยได้ยินเหรอจ๊ะ
มีครับเมื่อยี่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
มีมีนานแล้ว ฮะฮะ
เอ่อเราก็ใช้กระดูกอ่อนจากจากคนอื่นมาใส่ได้หรือเอาของตัวเองใส่ได้
ฮะ ครับ
แล้วก็อาจจะเอากระดูกอ่อนจาก ใบหูหรือจากในจมูกมาเติมอะไรแต่ว่าพอปัญหาที่มันรุนแรงมากๆเนี่ย ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเอาอะไรดีก็ นึกได้ว่าเอาลองเอาไขมันแล้วกัน ก็ใช้ไขมันจาก
อืม
ส่วนที่เอาง่ายที่สุดผมก็เลยเจาะตรงสะดือหยิบมาเป็นก้อนๆนะฮะ
เออ
เฮ้ยของตัวของหมอเองเหรอคะ
เออของหมอก็ดีนี่ <laughs> ผมผมจะได้ลดน้ำหนักผมไปด้วย
ของ
อ๋อของผู้ที่มาใช้
ของของของ
ของผู้ที่มา
บริการ
ตัวเขาเอง
ทำการรักดูแลรักษาเนี่ย
อ่าของตัวเขาเอง
ฮะ
เราก็ใส่เข้าไปนะฮะ
ฮะ
รายแรกเอ๊ะมันก็ไม่ค่อยติดนะมันก็ละลายหลอมละเหลวละลายไปหมดคือ
ไม่หมอไอ้ไขมันที่อยู่ในพุงเรามันไม่มีทางเป็นรูปเป็นก้อนได้อย่างนี้มันไม่เหลวกว่านี้เหรอฮะ
ล้อมเลยเลย โอ้มันจะไปอยู่เป็นรูปร่างได้ยังไงอ่ะ
ไม่ไม่มันมันเป็นเป็น เป็นมันเปลวอะเวลา
เออเหมือน
ไปไปกินข้าวมันไก่นะเออหมูสาม
หมูสามชั้นหมู
อ๋อ
ชั้น
หมูสามชั้นเนี่ยมันจะมีมันเปลวอ่ะ
อ๋อมันเปลว
เออกินกินกินนะ
ฮะฮะ
กินข้าวมันไก่แล้วไป
แซ่บ
ครับครับ
แซ่ๆดูเห็นเหลืองๆนั่นแหละ
ครับ
ลักษณะอย่างนั้นนะ แต่ว่าชิ้นมันโตหน่อยมันไม่ใช่น้ำมันนะมันเป็นก้อนเนื้อมัน
อ๋อ มัน มันไม่ใช่เป็นของเหลวมันเป็นก้อนแล้วหมอก็แซะออกมาแล้วบรับเข้าไป
อ่าก้อนนะครับ ครับแล้วเราก็ เจาะตรงหน้าท้องสักเซนเซนครึ่งแล้วเราก็ เอามาใส่แทนเข้าไป
อ่า
ก็สมัยนั้นเรา รับราชการอยู่ที่
ไม่หมอก็ต้องตัดมาชิ้นอย่างน้อยชิ้นขนาดนี้
ก็ประมาณนี้ประมาณสักสามสี่ซีซีห้าซีซีประมาณนี้
ก็ไม่เยอะหรอกนิดเดียวแผลก็นิดเดียวเนาะแผลตรงพุง
มัน
ไม่แต่พูดถึงความเยอะมันไม่เยอะเนาะ
มันไม่เยอะหรอก
เอามันนิดเดียว
เราถ้าเราอ้วนเนี่ยโอ้โหมีแบบนี้ประมาณพันชิ้นยังได้เลย
ไม่ได้เยอะ
โอ้เราขายเลยเราขาย
เราทำขายแล้ว
เราทำขาย
อ่าฮะแล้วไงฮะ
นะเพราะฉะนั้นตอนนั้นเราก็
เอาแล้วค่ะ
รับราชการอยู่โรงพยาบาลศิริราชมหาวิทยาลัยมหิดล
ครับ
เราก็ทำเสร็จเราก็เลยพยายามค้นคว้าวิจัยแล้วก็ปรับปรุงใช้เวลาหลายปีนะฮะ
ฮะ
คือนับมาจนถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสิบห้าปีแล้ว
ฮะวันนี้คุณหมอบอกเกษียณแล้ว
ที่ที่ เอ่อ <laughs> อย่าเรียกเกษียณนะอาย <laughs> early early retire
early early
Early early
early retire
ฮะอายุยังไม่มาก
อ่าครับ
ใช่
early ฮะ
ก็เสร็จแล้ววันหนึ่งเราพบว่าเรารู้แล้วปัญหาที่ทำไมมันถึงไม่ติดมาแล้วเราก็แก้ไขจนปรับปรุงวิธีการและเลี้ยงเซลล์ของไขมันเนี่ยจนมันติด
ฮะ
ก็เมื่อประมาณสักห้าหกปีที่แล้วเราก็เลยรวบรวมผลงานแล้วก็เสนอไปต่างประเทศ
อ่า
ก็ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศซึ่งซึ่งเป็นเป็นเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งซึ่ง
ฮะอันนี้นี่ก๊อปปี้มานะฮะก็คือสำเนา
นะฮะครับ อ่า
ได้รับการตีพิมพ์
ทีนี้ในในในปัญหานอกจากจะใช้ซิลิโคนแล้วเนี่ยเราบ้านเรายังมีปัญหาหมอเถื่อนที่
Transplantation
ครับ
using adipose tissue แปลว่าอะไรฮะ
adipose แปลว่า
ชิ้นส่วน
ไขมันไขมัน
ไขมันอ๋อ
ไขมันอ๋อ
ทีนี้มันอย่างนี้ในประเทศไทยเราไม่ได้มีปัญหาแค่ตัวนี้ทะลุนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ยังมีหมอเถื่อนหิ้วกระเป๋า
ครับ
เออใช่
ไปฉีด เขาบอกฉีดไขมันเทียมที่บ้านบริการถึงที่
อ่าหมอจริงป่ะก็ไม่รู้อ่ะหมอเถื่อนน่ะ
เออมัน ร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเถื่อนหมด
ไม่น่าเป็นหมอจริงครับ
นะครับแล้วก็อาจจะบอกว่าเป็นไขมันเทียม เป็นอะไรซึ่งอาจจะมีชื่อแปลกๆซึ่งซึ่งพวกเราคงจะได้ยินนะครับผมผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ
ครับ
อืม
ก็ไปฉีดมามันก็พอหลายปีเข้ามันมีปฏิกิริยากลายเป็นเนื้องอกซึ่งเราเรียกว่าเป็นแกรนูโลมา
โอ้
เพราะฉะนั้นพอมันมันโตขึ้นเราต้องเอามันออกพอออกมันก็กลายเป็นโพรง
โอ้
ค่ะ
เอาไอ้พวกนี้ใส่เข้าไปแทนมันก็
ก็ไม่พอ
ไม่ได้อีก
เหมือนมันโบไปเลย
อ่ะมันโบใส่เข้าไปได้แต่มันออกมาแล้วมัน มันก็เหมือนหนังหุ้ม หุ้มอะไรสักอย่าง
ฮะฮะ
มันก็จะไม่ธรรมชาตินะไม่สวยเนาะ
ใช่ผมก็เลย ลองเอาไขมันเข้าไป
อ๋อส่วนมากที่
เข้าไปซ่อมแซม
ที่คุณหมอสร้างมาเนี่ยเพื่อช่วยเหลือคนไข้ที่ไปไปโดนหมอเถื่อนโดนอะไร
ช่วยช่วยช่วยเหลือพวกนี้ อ่าพวกนี้ก่อน
ทำมาซะ
พวกนี้
อ๋อ
อืมเริ่มจาก
ก่อนนะ
ฮะฮะ
อย่างนี้
ก่อนเริ่มเริ่มจากช่วยเหลือ
ช่วยเหลือคน
อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นเป็นคนป่วยละคนไข้ละ
ครับอันนี้ป่วยแน่เพราะไปโดนไอ้วิชาแพทย์แผนผิดๆมา
อ่าบาดเจ็บ ป่วยแน่ อ่า อ่าก็หมอเถื่อนตอนนี้หมอเถื่อนพวกนี้เขาก็ถูกจับ
ครับ
อืม
ตำรวจก็เอาไปปรับ
ฮะ
ปรับเสร็จก็หายไปสักเดือนเดี๋ยวก็ไปเปิดใหม่
มาอีก
กลับมาใหม่อีก
บางคนถูกจับห้าทีสามทีแปดทีสิบทีก็ไม่เป็นไร
ฮะ
ค่ะ
ไม่ยอมเสียค่าปรับ
เห็นเขาบอกว่าไอ้แบบฉีดเข้าไปเนี่ยเอาออกยากมากเพราะมันกระจายไปทั่วอย่างนั้นเป็นได้ไหม
ถูกต้องครับเพราะว่าฉีดปั๊บมันก็แทรกเข้าไปในเนื้อดีๆ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นซิลิโคนเป็นแท่งเนี่ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยเอาออกมันก็ออกมาอย่างเงี้ย
อันนี้ออกง่ายกว่า
มันดึงปุ๊บมันก็ไหลออกมาเลย
แต่ไอ้พวกฉีดมันละลาย
ฮะ
ฉีดมันต้องไปขูดไปอะไรอะไร
อยู่
ไม่สิคุณหมอเดี๋ยวบางคนเขาเขาทำอยู่อย่างนี้เขาอยากดึงเดี๋ยวเขาก็เชิดเชิดแล้วก็
ทำให้
แหมเขาก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
ดึงออกมา ออกมาไม่ได้เนาะ
เออ ไม่ใช่ฟันปลอมจะได้เออก่อนนอนถอดออก
ไม่ใช่ฟันปลอม
กลัวไงกลัวแทน
เออ
อ่าฮะ
ครับครับ
ก็เลยคิดค้นอันนี้ขึ้นมา
เราก็พยายามช่วยก็ปรากฏว่าก็ได้ผลงานออกมาแล้วเราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่อยากจะช่วยคนที่มีปัญหาอย่างนี้
ข้อดีของของสิ่งที่คุณหมอคิดค้นขึ้นมาเมื่อเทียบกับนวัตไอแบบเดิมอะเทคโนโลยีเดิมที่ที่มี
ข้อเดียวเลยนะ
ฮะ
ข้อเด่นที่สุดก็คือมันเป็น ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมภายในร่างกาย
อืมของเราเอง
อ๋อ
จบเลยปัญหามีเท่านี้ของ
ฮะ
คุณหมอแต่หนูอยากรู้ว่าต้องไขมันหน้าท้องเท่านั้นเหรอคะตรง
เราเอง ไม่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 บางทีบางทีเราก็เอาจาก
ข้างขาได้ไหมคะ
แหมเอาที่มันง่ายๆกว่านั้นหน่อยเถอะ
เอาไง
ข้างข้างขามัน
น่องน่อง
น่องก็ยากไปเอาคือมันนอนหงายเข้าไปเจาะตรงนี้ปุ๊บมันใส่นี่มันจบ
ศอก อ๋อ
อ๋อทำพร้อมกันเลยเหรอฮะตัดออกมาปั๊บเข้าจมูกเลย
เออแต่จับปุ๊บเข้าไปเลยบางคนถ้าอ้วนๆหน่อยแล้วก็เจาะตรงคางหยิบมาปุ๊บใส่ตรงนี้เลย
เจาะค่ะแล้วตรงนี้สวยด้วย
อ๋อคางจะได้
ยึดได้ยึด
โอ้โอ้
ไม่ย้อย
เลยยึด
โอ้
เหนียงไม่ยาน
ได้ไหมคะ
เดี๋ยวมันมันกลายเป็นช่วยสองฝั่งไหมคุณหมอผอมลงด้วยแล้วดั้งโด่งขึ้น
มันมัน ไม่แล้วครับแหมเราใช้แค่นี้เอง
อ๋อใช้นิดเดียว
อ๋อเออนึกว่าเอาออกมาทั้งยวง
<laughs> ใช้นิดเดียวครับ
ฮะ
ฮะ
อันนี้จากที่คุณหมอทำมากี่ปีแล้วครับที่ที่มันมีผลข้างเคียงอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
ก็อย่างที่บอกนะข้อดีก็คือว่าเป็นชิ้นส่วนในร่างกายเราเองเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาหรืออะไรมันไม่มีแต่ข้อเสียก็คือว่า
ครับ อ่าข้อเสียข้อเสีย
มันเป็นเซลล์เป็นสิ่งมีชีวิต
ครับ
จ้ะ
เมื่อเราย้ายที่อยู่
ครับ
มันก็อยากจะอยู่แต่บางเซลล์มันก็ตายไป
ฮะ ตามสภาพของปกติ
อ่า
อ่า
อยู่
ของสิ่ง
มันมันอยู่
ไม่ครบ
มีชีวิต
ไม่ได้มันก็เราเรียกว่ามันละลายไป
แต่ไม่มีอันตรายมาละลาย
บางส่วน ครับเหมือนเหมือนที่ผมพูดอยู่บ่อยๆว่าเหมือนเราเอาต้นไม้เนี่ยเราปลูกปลูกไว้ที่หนึ่ง
ครับ ครับ
พอย้ายขุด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 แล้วมาปลูกที่ใหม่ วันรุ่งขึ้นมันก็จะเหี่ยว ใบเหี่ยวใบ
อ่าฮะฮะ
ไม่ชินไม่ชิน
ร่วงเรื่องนะ
ฮะ
มันก็ต้องรอเวลาอาจจะสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ฟื้นตัวใหม่
จ้ะ
แต่อย่างนี้แปลว่ามันก็คือส่วนหนึ่งของร่างกายเราเลย
ไขมันเหมือนกัน อ่าเรามาย้ายที่ใหม่ปั๊บมันก็เหมือนเราปลูกต้นไม้ที่ใหม่มันก็
มีตายไปมั่งอะไรมั่ง
เหี่ยวลง อ่าทีนี้ส่วนที่เหลือมันมีชีวิตอยู่ก็
คุณหมอแล้วจับดูมันจะเหมือนจมูกปกติเลยไหมฮะ
อ่าครับครับก็จับตัวเองเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยคุณหมอแล้วแล้วแล้วคุณหมอใช้เวลานานไหมคะผ่าตัด
เหมือนกันเออเหมือนกันเลย เออเฉลี่ยแล้วประมาณยี่สิบนาที
อุ้ยทันก่อนตจบแบบ
ทานอ้นก่อนจบรายการยังมีโอกาส
คุณหมอคะเอาเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวนี้เลยนะ
<laughs>
อ้าวไม่เอาไม่ได้เอาเครื่องมือมา
อ้น ของอ้นเนี่ยไขมันพอทั้งห้องส่งเลยนะจะใช้ให้น้องเขาด้วยเลยไหม
คือมันนิดเดียวเองมันจะสวยเลยเข้าใจมันไม่ได้เยอะเนอะคุณหมอนึกออกมา
อีกนิดเดียวใช่ไหม
ครับครับ
สาหัสไหมคะอย่างนี้มันว้าวเวอร์ไหมคะ
ก็สวยแล้ว
ก็เห็นมา
นะสวยแล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
อืมสวยแล้ว ถ้าไม่สวยก็ไม่ได้นั่งตรงนี้หรอก
ว้า
<laughs>
อุ้ยอยากทำอย่างอื่นที่มากกว่าจับแขน
คุณหมอครับ
ฮะ
อันนี้เป็นสิ่งที่คนไทยคิดขึ้นมา
ครับว่าเป็นเป็น
ครับเราเราจดลิขสิทธิ์อะไรยังไงไหมฮะผมกำลังคิดว่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะมีชาติอื่นมาฮุบเอาไปอีกอะฮะ
เราเรา มัน คือ ครับครับเป็นเป็นคำถามที่ดีครับ
อ๋อ
เหมือนนวดไทยเหมือนอะไรที่เขา
เพราะว่า
เอาไปหมดเลย
พยายามจะเอาไปหมดแล้วอะ
อ่าครับครับคือคือในทางการแพทย์เนี่ย เมื่อไหร่ที่เรามีงานวิชาการเนี่ยแล้วเราออกตีพิมพ์ปั๊บเท่ากับ
ครับ
register ไปในตัว
อ๋อถือว่าลงทะเบียนแล้ว
ครับ แล้วงานนี้ก็ถือว่าตอนผมรับราชการอยู่มหาวิทยาลัยมหิดลก็ถือว่าลิขสิทธิ์ก็ต้องเป็นของมหาวิทยาลัย
อ๋อดีฮะ
ในของของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ไม่โดนฮะซึ่งเป็นสถาบันทางการแพทย์
คือเราเราเราเป็นข้าราชการก็ เป็นเป็น
ทำงานให้สถาบันไม่ได้เอาเป็น
ถ้าทำงานให้สถาบัน ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้เอามาเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวหารายได้อะไรไม่ได้ทำงั้น
ไม่ไม่เป็นฮะแต่เพราะฉะนั้นแต่ว่าโดยมารยาทแล้วคนไทยเนี่ยหมอด้วยกันเนี่ยมันจะอยู่แบบพี่ๆน้องๆนะครับถ้าคุณทำเป็นคุณก็ทำไป
ครับ ฮะ
คุณทำไม่เป็นผมก็สอนให้
อ๋อคุณหมอก็สอนด้วย
สอนสอนให้นะฮะ
สอนให้ด้วย
ฮะ
ก็ถ่ายทอดให้ถ้าทำได้ก็ทำไปทำไม่ได้ก็ ไปทำวิธีเก่าก็ไม่เป็นไร
จนวันนี้ยังไม่เจอข้อเสียเลยใช่ไหมคุณหมอ
คือ ข้อเสียก็บอกมีเรื่องมันมัน
เรื่องว่ามันอ่าสมมติมันมันมันละลายไปบ้างทำไงฮะเพิ่มได้ไหมฮะ
ละลายไปบ้าง เพิ่มได้เพิ่มได้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เพิ่มได้ด้วย
เดี๋ยวฮะ
เติมได้ไม่อั้นเหมือนน้ำอัดลมอย่างนี้เหรอคะ
โอ้ไม่ใช่แล้วครับ
Slurpee เติมได้ไหม
ศิลปิน
คือคือคือมันละลายไม่หมดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกคือบางคนเนี่ยไขมันดีๆมันก็ละลายไปสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็พอดีสวย
อ๋อ
บางคนละลายห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อแล้วแต่
ทีนี้ไขมันสมมติขอโทษนะจับปั๊บโอ้เนื้อนี่มันเหลวเราเช็คแล้วแล้วพอไปใส่ไขมันเหลวๆมัน
จ้า
ไม่ค่อยทน
ฮะ
แต่นี้ว่า
มีใส่ไขมันคนอื่นได้ไหมคุณหมอหรือเอาจากเจ้าตัวหมดเลย
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อต้องเจ้า
เพราะร่างกายจะได้ไม่ปฏิเสธ
ร่างกายปฏิเสธ
ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอม
สิ่งแปลกปลอม
ฮะ
นะฮะ
เอาเอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อผมว่าคนหลายคนเนี่ยที่นึก คือถ้าชีวิตฉันจะดีขึ้นเพราะเพราะรูปลักษณ์อันนี้อาจจะก็แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลนะครับ
เป็นเรื่องบุคลิกแล้ว
ต้องอ่าเป็นเรื่องบุคลิก
ปัจจุบันครับ
แต่คราวนี้มันต้องดูว่าเทคโนโลยีต่างๆมันทำให้ท่านมีชีวิตที่ปลอดภัยไหมการจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ได้ผลอย่างนั้นไหม
ครับ
ตาสว่าง